บ้านคำเจริญ หมู่ที่ สิบหก ตั้งอยู่ตำบลหัวนาคำ อำเภอ yangtalat จังหวัดกาฬสินธุ์ เมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ
ดังสายฝนพรำ
ต่อมาได้รับพระราชทานเงินขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดิน
ให้ชื่นช่ำใจ ด้วยน้ำพระทัยเปี่ยมความการุณล้ำค่า สร้างความเข้มแข็งชุมชน
ค่ะ
ทุกคน
ดิฉันนางสาวอรุณีละม่อมนะคะ
แก้ปัญหา
ประธานกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านคำเจริญหมู่ที่
ความเมตตาพึ่งพา
สิบหก ตำบลหัวนาคำ อำเภอ yangtalat จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
จากฟ้าประทาน
การดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดิน
เพื่อพ้อง ภัย เมื่อเป็นสายใยผูกใจเราไว้
บ้านคำเจริญ ได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการ
ด้วยกัน
กองทุนแม่ของแผ่นดิน ภารกิจความรับผิดชอบ
ให้รู้รักสามัคคี
มีการประชุมสมาชิกทุกๆเดือน ซึ่งบ้านคำเจริญ
จิตใจใฝ่ฝัน
มีครัวเรือนที่เป็นสมาชิก
ช่วยกันรักกันเตือนกัน
กองทุนแม่ของแผ่นดินร้อยเปอร์เซ็นต์
ให้ทำ จะขอ ตั้งปณิธานด้วยใจ อยากเย็นเพียงใดเปลี่ยนใจไปท้อไม่มี เถิดไว้ รวมจิตรวมใจให้เต็มที่ วันนี้
กิจกรรมแก้ไขปัญหายาเสพติดภายในชุมชนบ้านคำเจริญหมู่ที่
พรุ่งนี้ ตลอดไป
สิบหก
ขวัญถุงเป็น
ทาง กองทุนแม่ของแผ่นดิน จะ
พร้อมทั้งศรัทธา
เข้าไปร่วมนะคะ คือมีคณะกรรมการหมู่บ้าน
เสริมด้วยปัญญาช่วยพาให้เรา
คณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดิน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ชรบ
สร้างบุญ
อปพร และคณะกรรมการต่างๆภายในหมู่บ้าน
น้ำดื่มที่พร้อมจะให้
จะเข้าไปร่วมกันตั้งด่านชุมชนนะคะ
น้ำใจแผ่เพื่อเกื้อหนุน
ส่วนกองทุนแม่ของแผ่นดินจะช่วยสนับสนุนนะคะประเภทเครื่องดื่ม
ด้วยความซาบซึ้งพระคุณ กอง
อาหารเครื่องดื่ม
กองทุนแม่ของแผ่นดิน ถือว่าเป็นเงินขวัญถุง หล่อหลอมให้ชุมชนเกิดความสามัคคี มีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยมีกิจกรรมเฝ้าระวังยาเสพติด มีผู้นำเฝ้าระวังกลุ่มเสี่ยง สร้างความรู้ความเข้าใจ โดยมีหน่วยงานในพื้นที่ทำงานร่วมกัน บ่ว่าสิเป็น รพ.สต.โรงเรียน วัด
จะขอ ตั้งปณิธานด้วยใจ ยากเย็นเพียงใดเปลี่ยนใจไปท้อ
กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านคำเจริญ
ไม่มี
ได้ดำเนินกิจกรรมขับเคลื่อนงานในทุกๆปี
เถิดไว้ รวมจิตรวมใจให้เต็มที่
โดยมีการรับบริจาคจากสมาชิก
วันนี้
เพื่อต่อยอดและนำไปใช้รณรงค์
พรุ่งนี้ตลอดไป
ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชน
ขวัญถุงเป็นทุน พร้อมพรั่งศรัทธา เสริมด้วยปัญญาช่วยพาให้เราสร้างบุญ น้ำมือที่พร้อมจะให้ น้ำใจแผ่เพื่อเกื้อหนุน ด้วยความซาบซึ้งพระคุณ กองทุนแม่ พวกเราซาบซึ้งพระคุณ กองทุนแม่